ครับเนี่ย รูบิน ปุ๋ย super turbo สูตร super turbo นะครับ ครับมา ดูพื้นที่ข้างหน้านี้ก็ฉีดไปแล้วนะครับ4ถุง คือเกษตรกร ตอบรับว่าเป็นปุ๋ยที่ดีครับคือเขา ใช้ฉีด มาปีที่2แล้วครับนี่ครับ นี่นา ที่เป็นตัวอย่างของบ้านหนองบัวโอบ ตำบลช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ นี่ครับนาที่ผมทำอยู่นะเป็นนาแปลงสาธิตที่ใช้ปุ๋ย super turbo อย่างเดียวแหละครับ ขั้นตอนแรกก็ โรยด้วย ปรับปรุงดินด้วย สารปรับปรุงดิน ยูโรครับผมยูโร ไป2ถุง แล้วก็จะมาใส่ที่ สูตรเร่งต้นเร่งกอเร่งราก 1230 ครับผม รอบสุดท้ายนะครับวันนี้คือจะให้ดูในการฉีดพ่น สูตร 339 ครับรูบินเร่ง เพิ่มผลผลิต ให้เมล็ดแกร่งให้เมล็ดโตและ ช่วยเพิ่มน้ำหนัก ครับ นี่ครับมากับรถจี๊ปครับเนี่ยรถจี๊ปผมเองเนี่ย เป็นเกษตรกรที่ ใช้รถจี๊ปครับในเขตเนี้ย ไปไหนเขาก็ ชมนะครับว่า รถสวย <laughs> รถผมเองครับเนี่ย ผมมากับน้องนะครับนี่น้องเดี๋ยวใช้ดูน้อง เนี่ย ถ้า ต้องการคำแนะนำนี่น้องเขารับทั่วราชอาณาจักรเหมือนกันนะครับนี่คือเขาทำนาอยู่40 ไร่ครับน้องเขาใช้มา ปีที่แล้วกับปีนี้ น้องเขาบอกว่าดีมากเลยแล้วเขา เป็นเกษตรกร ตัวอย่างครับเนี่ยอยู่บ้านใหม่หนองไอ้บ้าน หนองบุรีตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา คือเขา ปีที่แล้วเขาก็ได้เยอะ40 ไร่ เนี่ย เม็ด นี่ครับนี่ ในเขต ท่าช้างนี้ต้อง ยกให้น้องเขาน้องก็ทำทุกอย่างเขา ขยันนะคนเนี้ย ขยัน ตั้งแต่ นี่ครับตั้งแต่ไถกลบน้องเขาก็มาหว่านให้ครับ มาวันนี้น้องเขาเห็นแล้วเขาชื่นใจโอ้ เขา มาหว่านให้ผมยอมรับเลยชาวบ้านเขาก็บอกว่า ให้ผมหว่านใหม่เขาไม่เห็นข้าวคือน้องเขาหว่านได้ระยะพอดีครับระยะสัก เรียกระยะสัก20 เซนอ่ะ20 เซน ต่อรวงต่อเมล็ดครับ20 เซน แล้วเวลามัน แตกกอ ชูรวงนี่มันจะแข็งแรงและต้นจะแข็งแรงแล้วจะ แตกกอได้ ถึงกันครับคือถ้าเราหว่าน ระยะห่างสัก 3-5 เซนนี้เวลามันงอกตอนแรกมันจะดูสวยฮะ แต่เวลาตอนสุดท้ายรอบสุดท้ายเลย มันก็จะ ไม่แตกกอแล้วมันจะทำให้ข้าวมันล้มได้นะครับคือ ช่วงที่เนี่ย ช่วงที่น้องเขามาบอกผมอ่ะก็คือเราช่วยกันนะที่ เป็นทีมงานที่ รับ หว่านข้าวพ่นปุ๋ยครับนี่ครับโรเบิลเห็นไหมครับน้องเขาโอเคเลยแต่น้องเขา ปีที่แล้วเขายอมรับว่าเขาได้มากจริงๆ เนี่ย แล้วน้องเขาก็เป็นเกษตรกรยุคใหม่ครับเนี่ยเหมือนพวกผมเนี่ยเกษตรกรยุคใหม่ นานเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีใช้ความรู้ในการทำนาครับนา ที่ผมเคยบอกนะ ไม่ถึง20 ไร่สามารถทำให้ได้20 ไร่ได้ครับนา6 ไร่ 7 ไร่ทำให้ได้20 ไร่ได้ ครับเนี่ย เขา ผมก็ อยู่ทีมงานกับเขาครับเนี่ย จัดหาวัสดุ ช่วยชาวไร่ชาวนาครับให้ ครับเดี๋ยวดูนะครับ เสียงดังนิดนึง ครับนี่ครับทุ่งนาเขาใครเห็นก็โอเคนะครับ เห็นนะ เห็นนี้ที่ผมไปทำเป็นตัวอย่างใครเห็นก็โอเคว่าเออ ใช้ได้ใช้ได้ไอตอนงอกใหม่ๆเขา ชาวบ้านเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็จะบ่นว่า ทำนายังไง ไม่เห็นมีเมล็ดข้าวมีแต่หญ้า แต่ผมที่ผมเคยบอกอะระยะห่างของเมล็ดต่อเมล็ดอยู่ที่ 15-20 เซนนะครับคือ ระยะการแตกกอมันจะแตกกอถึงเข้าหากันได้ครับ ข้าวหนึ่งเมล็ด จะแตกกอได้40 ต้น คือ เมล็ดหนึ่งจะแตกกอได้40 ต้น ต้นหนึ่งจะมี รวงอยู่ที่180 ถึง 200 เมล็ด คูณ4 4 2เป็น8 40 200คูณ4คูณ40 2 4เป็น8 80,000 เมล็ด ต่อต้นต่อรวงครับนี่ครับ ดูนะครับ สดใสครับมีความสุขครับ วันนี้มาพ่นเดี๋ยวอีกสัก ช่วงปลายเดือนผมจะมา ถ่ายให้ดูใหม่นะครับว่า มันได้ผลไหม ข้าวเป็นยังไงแล้ว พื้นที่ ข้างเคียงเขาเป็นยังไงครับ เนาะคือเนี่ยครับ ก็ไม่ชัดหน่อยนะครับเพราะผมไม่ได้เอา อุปกรณ์มาผมใช้มือ จับหยิบถ่ายครับผมพอดีมันรีบเร่งหน่อยเพราะว่าต้องไปรับน้องเขาช่วง6 โมง นี่ครับจุดนี้ นี่ครับมา นี่มารถจิ๊บเรา จิ๊บผมเองเดี๋ยวจะให้ดูนาข้างๆนะครับพื้นที่นาข้างๆที่ไม่ได้ใช้ก็ใช้ปุ๋ยทั่วไปครับ ที่มีตามท้องตลาดนี่ครับ หญ้ามากแล้วมีก็ ล้มครับล้ม เขาหว่านเขาเรียกหว่านระยะ ที่ผมบอกว่า หว่านถี่เกินไปครับเนี่ย ระยะห่างแค่ 3-5 เซนทีนี้มันก็จะมีปัญหาในการ แตกกอตัวไหนที่มันอยู่ห่างก็จะแตกกอได้ตัวไหนที่มันอยู่ ใกล้กันก็จะ พืชทุกชนิดครับถ้ามันสังเคราะห์แสง เลี้ยงลำต้นด้วยแสงครับคือมันต้อง วิ่งหา แสงอาทิตย์ครับคือ มันจะเป็นต้นเดียวที่แล้วมันก็สูงครับ วิ่งหาแสงอาทิตย์เพื่ออะไรเพื่อมาสังเคราะห์ อาหารครับสังเคราะห์แสงเอาอาหารมาสังเคราะห์แสงแล้วก็ส่งไปเลี้ยงลำต้นและใบ แต่ว่า มันก็จะทำให้ต้นพืชที่ หนึ่งต้นสามารถยืดให้สูงได้เท่าที่จะสูงเพื่อหาแสงแดดแล้วก็จะทำให้ลำต้นที่ เล็ก แล้วเวลามี ลมมีพายุมามันก็จะทำให้ล้ม นี่ครับทำให้ล้ม แต่ อ๋อเดี๋ยว สั่นๆนิดนึงครับสั่นๆนิดนึง นี่พื้นที่วันนี้สวยครับพื้นที่แถวเนี้ย นี่แปลงสาธิตผมเอา ข้าวมะลิหอมสุรินทร์มาทดลองดูว่าจะหอมไหมเพราะว่า ดินคล้ายๆกับที่สุรินทร์เป็นดิน ร่วนปนทราย ก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวถ้าถึง ใช้เวลา ออกรวงผมจะเอามา เทสดูว่ามันจะมีความหอมไหมนะครับเดี๋ยวจะให้ นี่ครับนี่ งามมากครับสวยมาก ครับผม ดูสิ น้องเขาพ่น เนี่ย นี่แปลงสาธิตครับหนุ่มจะมีป้ายบอก เป็นอินทรีย์เคมีครับผู้ใดสนใจก็ โทรถามครับวิธีการทำวิธีการหว่านวิธีการ นี่แบบไถกบนะครับ โทรมาได้ครับ 0630154575 ครับผมโทรมาได้นะครับ นี่ครับ ยอมรับว่าน้อง เขาทำมาเขา เป็นคนหว่านเขาบอกผมเองว่าหว่านระยะนี้ แล้วต้นจะแข็งแล้วก็
สวยงามครับข้างในแตกกอดีมาก
ครับแล้วมันแตกกอดี นะครับ น้องเขา เป็น เกษตรกรยุคใหม่ คือเรียนรู้อยู่กับการทำเกษตรแต่ก่อนเขาทำงานเดือนละ 30,000 นะฮะเนี่ยอยู่ บริษัท แต่เขาก็ออกมาเพื่อ ทำเกษตรยั่งยืน เป็นเกษตรกรยุคใหม่คือ คนเรายอม สละ เพื่ออนาคตข้างหน้าครับถ้าเราทำอนาคตข้างหน้าผมไม่แน่ใจนะว่า ข้าวเราจะกิโลละ 40-50 บาทนะครับเพราะว่า พื้นที่การทำนาจะลดน้อยลง เราจะคล้ายๆเกษตรกร ญี่ปุ่นเกาหลีครับ ที่ทำ เพราะว่าพื้นที่เอาไปทำ กิจการอย่างอื่นครับทำธุรกิจทำโรงงานทำอะไรกันเยอะ ก็จะเหลือเล็กน้อยลงไป นี่ครับถ้า ปรับตัวได้เร็วขึ้นก็จะอยู่ได้แบบมีความสุขครับเป็นเกษตรยั่งยืน น้องเขาก็ 3-4 หมื่นนี้น้องเขาไม่พอใช้ครับมาอยู่เป็นเกษตรกรยุคใหม่เนี่ยเขาอยู่ได้ครับ แต่เขาก็มีรายได้นะไม่ต่ำกว่าวันละพันครับ พ่นปุ๋ยบ้าง พ่นฮอร์โมนบ้าง ดูแล พื้นที่ให้ชาวบ้านบ้าง อยู่ได้ครับ แต่เงินน้อยแต่อยู่ได้ครับคือเหลือด้วยซ้ำครับเหลือส่ง ลูก ไปโรงเรียนได้เนี่ยลูกเขาก็เรียนอยู่ที่ ในเมืองครับโรงเรียน ที่ค่าเทอมแพงแพงมากครับแพงมากผมไม่อยากบอกชื่อนะ คือค่าเทอมแพงมากเขาก็สามารถอยู่ได้ ยอมรับว่าเกษตรกรยุคใหม่เนี่ย เขาปรับตัวได้ดีขึ้นครับครับ ถ้ายังไงถ้าสนใจวิธีการไถกบวิธีการหว่านปุ๋ยเป็นยังไงอินทรีย์เคมีของ super turbo เข้าไปดูในเพจได้นะครับ พิมพ์ไปที่ super turbo บริษัท AIT ครับ
ไปครับเหลือ
นี่ครับนะ
เที่ยวสุดท้าย
เดี๋ยวสุดท้ายใช่ไหมน้องเขาบอก เนี่ย ครับ ถ้ายังไงก็ โทรถาม ติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับผมจะลงให้ดูทุกขั้นตอนนะครับเนี่ย ข้าวสวยจริงๆนี่ไม่อยากอันนี้นะครับคือต้นกอจะ ใหญ่เท่ากับหัวแม่โป้นี่ครับ พ่นจะเป็นอินทรีย์เคมีครับ เหมือนเราซื้อกาแฟ 3 in 1 ครับนี้ 2 in 1 ซื้อหนึ่งมันได้สองครับ ได้ทั้งเคมีนิดๆและได้ทั้งอินทรีย์ที่ไป ย่อยสลายจุลินทรีย์ต่างๆการทำมาจากอินทรีย์ก็ทำมาจากกากถั่วกากงากากสับปะรดกากตะกอนโรงเบียร์ หินโดโลไมต์หินปูไม้ ขี้ค้างคาวปอเทืองนิดๆผสมครับ คือมีแลบว่าพืช แล้ว ปุ๋ยตัวนี้จะค่อยละลายนะครับไม่ใช่ละลายหมดนะครับ ละลายประมาณ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้พืชได้กินไปเรื่อยๆ คือไม่ลงน้ำปุ๊บละลายเลย คือละลายไปทีละนิดทีละนิดก็เหมือนเรา ปลดปล่อยสารอาหารให้พืชทีละนิดทีละนิดพืชก็จะได้อยู่ยั่งยืนแข็งแรง ได้กินทุกวัน ได้กินไปจนถึงระยะที่ 30-45 วันครับ ที่ปุ๋ยตัวนี้นะฮะคืออินทรีย์ตัวเนี้ย แล้วก็จะมีเคมีกระตุ้นไปนิดนึงกระตุ้นเหมือนกระตุ้นเพื่อให้ พืชได้ อยากกินอินทรีย์ทีนี้ปรับปรุงอินทรีย์ตัวนี้ปรับปรุงดินไปทำการย่อยสลายความ แข็งกระด้างมิ สับกากสับปะรดก็ไปย่อยพวกตอซังให้เป็นตัวเอ็น เนี่ยครับ ถ้ายังไงสนใจบอกนะครับ โทรถามติดต่อในเพจหรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัท IAT 2016 2019 จำกัด ปุ๋ย super turbo ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม